ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ห่างหายกันไป1วันนะครับ เมื่อวานนะครับ เริ่มทำตู้ฟักนะครับทำตู้ฟักช่วยเพื่อนนะครับ ก็ค่ำเลยครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพามาอัปเดตนกเป็ดน้ำนะครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก น่าจะ2เดือนกว่าแล้วมั้ง 2-3 เดือนแล้วมั้งครับ น่าจะ3เดือนแล้วครับ อายุเขานะครับเขายังตัวเล็กอยู่เลยนะครับเนี่ยครับนกเป็ดน้ำนะครับ เนี่ยครับเกิดพอๆกับพวกเป็ดบาบารี่เนี่ยนะครับ อันนี้คือรุ่นเดียวกันหมดนะครับเนี่ยครับอย่างไก่เนี่ยก็น่าจะเข้า4เดือนแล้วครับ ตัวเนี้ยออตล็อปเนี่ยอันนี้น่าจะ3เดือนนะครับ โรสแดงนะครับ เนี่ยครับ ดูนกเป็ดน้ำนะครับ ตัวนี้ต่างจากเป็ดบาบารี่มากนะครับ คือผมก็มี FC บางท่านนะครับ บอกว่า มันตัวมันเล็กแค่นี้นะครับ มันไม่โตนะครับ นกเป็ดน้ำตัวไม่โตเพราะตอนแรกผมก็คิดว่าถ้าเขาโตขึ้นก็น่าจะโตเหมือนเป็ดทั่วไปนะครับ แต่เขาไม่โตนะครับเนี่ยครับ ตัวเล็กแค่นี้ครับ เนี่ย อันนี้คือเป็ดที่อายุ3เดือนนะครับ3เดือนแล้วครับ มี2ตัวนะครับ นกเป็ดน้ำก็ถ้าผมก็เล่าไปหลายคลิปแล้วนะครับ คือนกเป็ดน้ำเนี่ย ผมไม่ได้ไปล่าหรือว่าไปเอาเขามาเลี้ยงนะครับ คือว่ามีพี่นะครับเขาไปนานะครับ แล้วก็ไปเจอไข่นะครับเขาไป เหมือนไปไถนาอะไรเนี่ยแหละครับ ไปเจอไข่แต่แม่เขาไม่อยู่นะครับ แม่เป็ดนะครับเขาก็เลยเอาไข่มาให้ผมฟักนะครับ มาให้ผมฟักปุ๊บ ก็เกิดมาเป็นเนี่ยครับ ตอนแรกคิดเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไรนะครับ พอมันเกิดออกมาปุ๊บมันก็เป็น ลูกเป็ดตัวขาวๆดำๆผมก็ทำคลิปลงนะครับทำคลิปลงแล้วก็ให้ FC นะครับ FC บอกว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ก็มีบางท่านก็รู้นะครับ ว่ามันเป็นนกเป็ดน้ำนะครับ ก็เลยบอกผมว่านกเป็ดน้ำมันแล้วพอมันโตขึ้นมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ตัวเงี้ย นี่ครับ นกเป็ดน้ำก็ผมก็ยังแปลกใจว่าทำไมมันไม่โตนะครับ ก็เลยทำคลิปอัปเดต แล้วก็มี FC บางท่านบอกว่าตัวเขาไม่โตนะครับ เขาจะโตประมาณนี้ครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ นกเป็ดน้ำนะครับ <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะครับ ปกติเนี่ยมันจะต้องตัวใหญ่เท่านี้นะครับ เป็ดถ้าเป็ดธรรมดาทั่วไปนะครับ <laughs> อันนี้มันน่าจะเป็น แบบเป็นนกด้วยเป็นเป็ดด้วยนะครับ เพื่อนผมบอกว่ามันกินปลานะครับ นกเป็ดน้ำเนี่ยชอบแอบมากินปลานะครับ ตอนนี้ที่เขาไม่ไปไหนก็คือ เขาน่าจะคุ้นชินกับตรงที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บวกกับก่อนหน้านี้ผมตัดปีกนะครับ ตัดปีกคือไม่ให้เขาบินออกไปนะครับ ก่อนหน้านี้บินนะครับ บินออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็โดนหมาขับนะครับ เกือบจะโดนกัดตายแล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่ไปครับ เดี๋ยวเราไปพาไปอัปเดตเด็กๆนะครับ ผมเอาเด็กๆมาเพิ่มอีกนะครับ เป็นโรสเป็นบาพีเยอรมันนะครับ บาพีเยอรมันเอามาเพิ่มอีก13ตัวนะครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับ แล้วก็มีสเปลชออตล็อปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แล้วก็พามาอัปเดตควายกันบ้างนะครับพอดีว่ามาเปิดน้ำให้ควายนะครับตอนนี้ก็กินฟางนะครับเดี๋ยว บริเวณข้างๆเขาก็ข้าวเขาเหลืองๆนะครับใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ปล่อยควายไปบริเวณข้างๆบ้างนะครับ นี่ครับอัปเดตน้องเฮงๆหน่อยอันนี้แม่ชาบานะครับเนี่ยครับก็ผอมๆหน่อยครับ กับกำไลนะครับนี่ครับน้องกำไลนี่ก็พฤศจิกายนนี้จะครบ2ปีนะครับ พฤศจิกาเดือนนี้ครับวันที่20นะครับเขาเกิดวันที่20พฤศจิกายนนะครับก็จะได้2ปีนะครับดูครับ2ปีก็โตนะครับควายนะครับ ก็ มาเกิดกับผมนะครับน้องกำไลนะครับโหดู มันนอนขี้โคลนนะครับ <laughs> นอนขี้โคลนขี้โคลนติด กำไลนี่ก็สวยครับกำไลสวยไอเฮงอะเฮงเฮง เฮงนี่ก็เกิด เมษายนนะครับเกิดเมษายนวันที่7เมษายนนะครับไอเฮงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ6เดือนมั้งครับน่าจะ6เดือน6เดือนนิดๆนะครับประมาณนี้ครับ เฮงก็เป็นเนี่ยครับเป็น3แม่ลูกนะครับ3แม่ลูก นี่พวกนี้เข้าคอกไปแล้วนะครับแต่งัวแน่นอนตรงนู้นนะครับเปลี่ยนที่นอนนะครับ เต้าหวยนะครับตอนนี้ <laughs> เต้าหวยมันท้องอีกแล้วนะครับเต้าหวยนะครับไอยูโรไปไหนไม่รู้ครับ ยูโรปกติมันจะตามมานะครับ เต้าหวยท้องอีกแล้วนะครับนี่ <laughs> เต้าหวย ยูโรไปไหนลูกไปไหน อันนู้นพี่เผือกนะครับพี่เผือกโอ้โหพี่เผือกดูมอมแมมมากเลยผมว่าจะแยกเลี้ยงอยู่เดี๋ยวสนตะพายใหม่นะครับเชือกของพี่เผือกมันขาดหลุดลุ่ยหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนู่นมาแล้วยูโร มาเร็ว ยูโรไปไหนมามานี่ ยูโร ยูโรนะครับชอบมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับยูโร นี่ครับ ก็ควายของผมมีทั้งหมด8ตัวนะครับ8ตัวก็มีตัวเมียอยู่ ตัวเมีย4ตัวผู้4นะครับน่าจะใช่ป่ะ อันนี้มีเมีย2ใช่ครับใช่ใช่ก็มี ไอ้ลูแปงนะครับ ไอ้ขุนทองนะครับพี่เผือกแล้วก็ ไอ้เฮงนะครับ4ตัวตัวเมียก็4ตัวนะครับ ตัวเมียก็มี น้องกำไลนะครับแม่ชบาแล้วก็มะลิกับอัญชันนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องดูต่อไปนะครับว่าแม่อัญชันที่เราผสมเทียมไปนะครับจะผสมติดหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับเขายาวๆเนี่ยครับผสมเทียมเรียบร้อยนะครับเอาน้ำเชื้อของไอ ชื่อโชค CP นะครับใส่นะครับ ออกมาอัปเดตงัวควายกันก่อนที่จะไปดูเด็กน้อยนะครับไปดูไก่กัน ตอนนี้ค่ำไวมากนะครับประมาณ5 โมงกว่านะครับตอนนี้นะครับเริ่มมืดๆแล้วครับอากาศที่นี่เริ่มเย็นแล้วนะครับที่นี่เริ่มเย็นแล้วตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยเริ่มอากาศเย็นแล้วครับ ก็ ฝนก็หายไปนะครับฝนหายแล้วครับ ดูยูโรมันกินขี้งัวครับ กินขี้ควายครับ ยูโร ทำอะไรฮะทำอะไร <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูเด็กๆกันครับไปดูไก่กัน ที่เอามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมต้องปิดน้ำก่อนผมเปิดน้ำให้ควายนะครับ ดูครับโอ้โห น้ำสระนะครับน้ำสระน้ำที่ควายเล่นนะครับผมให้ลงสระตรงหน้าบ้านริมน้ำนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นขี้โคลนหมดแล้วนะครับ คือเขาซอกแซกจนดินมันถล่มลงมานะครับกลายเป็นขี้โคลนหมดเลยนะครับ ไปครับไปดูไก่กันครับนี่ครับ ที่เอามาใหม่ก็จะอยู่คอกนี้นะครับโอ้โห มืดนะครับ ไฟขาดนะครับเดี๋ยวเปิดไฟครับ อ๋อ โอ้โหเปียกน้ำละเปียกน้ำละ นี่ครับนี่เป็น บาพลีเยอรมันนะครับกับสเปรดออโตล็อปนะครับ ตัวเล็กเนี่ยอันนี้รุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็ก อันนี้อีกรุ่นหนึ่งครับอันนี้จะส่งลูกค้านะครับบางส่วนนะครับก็มีออโตล็อปนะครับออโตล็อปแล้วก็บราม่านะครับเนี่ยครับบราม่า พวกเล็กฮอนนะครับอันนี้ บาพลีเยอรมันนะครับอันนี้ก็จะเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับบาพลีเยอรมันก็จะมีรุ่นที่ใหญ่เลยนะครับที่โตเลยรุ่นนี้ครับ ประมาณเดือนครึ่งนะครับที่แบ่งได้บางส่วนนะครับ เนี่ยตัวผู้เนี่ยเท่าตัวเมียเลยเฮ้ยยูโรเข้ามา ดูแล้วตัวผู้นะครับจะพอๆตัวเมียก็คือ ตัวผู้เนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับที่มองด้วยสายตาเปล่านะเพราะว่าขนเขาจะซีดๆนะครับตัวผู้นะครับ อันนี้ก็เตรียมส่งเหมือนกันนะครับบางส่วนนะครับ นี่พวกสเปรดออโตล็อปก็มีครับโตแล้วครับเนี่ย อาหารก็ให้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็สำหรับบาพลีเยอรมันนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็จะมีเป็นรุ่นเล็กนะครับรออีกสัก1สัปดาห์นะครับให้โตสัก2สัปดาห์ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวแบ่งนะครับแบ่งได้นะครับบาพลีเยอรมันก็2สัปดาห์ก็200นะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ไก่ก็ รอส่งนะครับอยู่ในสถานะรอส่งพรุ่งนี้นะครับไปประมาณ3กล่องนะครับพรุ่งนี้แล้วก็วันพฤหัสอีก4กล่องนะครับ ก็จะมีที่แบ่งได้ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยครับยังไม่มีเจ้าของนะครับบาพลีเป็นบาพลีปศุสัตว์นะครับ1 2 3 4 5ตัว6ตัวนะครับประมาณ6ตัวบาพลีปศุสัตว์รุ่นเนี้ยครับรุ่นใหญ่นะครับรุ่นประมาณ3สัปดาห์นะครับ2สัปดาห์กว่าๆนะครับ โอ้โหดูมันทะเลาะกันครับดุครับนี่บาพลีเยอรมันนะครับ อันนี้คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะปนกันนะครับเพราะว่าผมใส่ห่วงข้อขาไว้นะครับเรียบร้อยนะครับทุกตัวนะครับที่เป็นบาพลีเยอรมันนะครับใส่ห่วงขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะไม่มี โอกาสที่จะปนกันได้นะครับเพราะว่าพอผมเอามาปุ๊บผมก็ใส่ห่วงขาเขาเลยนะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับเด็กๆนะครับแล้วก็พามาดูควายนะครับก็ไม่ได้ดูคลิปควายกันหลายคลิปแล้วนะครับก็พามาอัปเดตน้องๆนะครับน้องควายกันสักหน่อยนะครับก็ เด็กๆมาใหม่นะครับ เด็กๆมาใหม่เป็นชุดของบาพีนะครับ บาพีเยอรมันนะครับ รุ่น1สัปดาห์นะครับ รุ่นนี้ก็ รออีกสัก1สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแบ่งนะครับ ให้เขาโตแข็งแรงกว่านี้หน่อยนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม